อ่ะ สู้นะ ถึงใครแล้วเนี่ยลืมไปเลย
กิจการ ผมสัญญา
อ่ะ ถึงหนู แยกออกมาเป็นปฏิกิริยา ออก สามขีดคือแทนปฏิกิริยานะ ออกซิเดชัน ดึงใครลงมาจ๊ะ ไอ ลบ เว้นนิดนึงใช่ไหม เดี๋ยวต้องเติมนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ ได้ผลิตภัณฑ์เป็น ไอ ห้อยสอง รบกวนช่วยดุลให้เสร็จเลยได้ไหมคะ ครึ่งนี้
ได้ค่ะ
เติมเลยคะ
เติม
เติมสองหน้าเลยคะ
หน้าไอค่ะ
ไอ ลบใช่ไหมคะ แล้วเติมอะไรคะ
ไม่มีค่ะ เอ็ม เอ็นเท่ากันแล้ว
ประจุเท่าแล้วหรอถึงไม่มี คุณยังไม่ได้เติมอิเล็กตรอนเลย อีกขั้นตอนหนึ่งคือการเติมอิเล็กตรอน เติมฝั่งไหน
ฝั่งผลิตภัณฑ์
ฝั่งผลิตภัณฑ์ใช่ไหม ถ้าเราจำได้ ออกซิเดชันมันอยู่ฝั่งผลิตภัณฑ์ เติมกี่ตัว
สอง
เออ เพื่อให้อะไรคะ เป็นประจุลบสองเท่ากันทั้งซ้ายและขวา ต่อไปค่ะ ใครเอ่ย อ่ะ
แล้วก็เติมน้ำค่ะ
reduction ดึงคู่ไหนลงมาคะ เอ็ม เอ็น โอ สี่ ประจุลบ เว้นนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเติมในนั่นกับ เอ็ม เอ็น โอ สอง ต่อให้จบเลยค่ะ ครึ่งนี้ดุลยังไงคะ
ไม่ไม่ไม่มีบวก
เอ็ม เอ็น เท่ากันแล้วก็คือจบ
เติมน้ำ
เติม O ค่ะ ดุลยังไง เติมสอง เอช ทู โอ ฝั่งไหน
ฝั่งหลังค่ะผลิตภัณฑ์
ฝั่งผลิตภัณฑ์ค่ะ เพื่อนๆทันเนาะ ตอนนี้ O เท่ากันแล้วค่ะ มีใครเกิดขึ้นมา
เห็นค่ะ
ทำไงคะ
เติม H บวกค่ะ เติมสี่ค่ะ
เติมเท่าไหร่คะ หาพลอยพลอยพันธุ์ ฟัง
ฝั่งข้างหน้าค่ะ
อ่า เสร็จยัง เสร็จยัง
ยัง
ยัง ต้องเติมอะไรอีก อ่า เติมอิเล็กตรอน เติมฝั่งไหน เติมข้างหน้า ใช่ เติมกี่ตัว มีคนตอบแล้ว สามตัว ทำไมถึงเติมสามตัว เพราะผลรวมฝั่งนี้มันได้อะไร ศูนย์ใช่ไหม ส่วนตรงนี้มันมีลบหนึ่งกับบวกอะไรอยู่ บวกสี่ก็คือมันรวมกันได้ บวกสาม เพราะนั้นจะทำให้เป็นศูนย์เลยต้องเติม ลบสามเข้าไป เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วนะ ต่อไปรวมรีดอกได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
ฮะ
ยังไม่ได้อิเล็กตรอนไม่เท่ากัน
ยังไม่ได้เพราะอิเล็กตรอนไม่เท่ากัน ถึงใครคะ ต่อจากพลอยพันธุ์คือใคร เข้าไหมคะ กฎสกรไม่น่าเข้าค่ะ ต่อจากกฎสกรคือใครคะ สุธาสินีค่ะ ทำไงจ๊ะ
ค่ะ
สมการออกซิเดชันคูณอะไรคะ คูณสามใช่ไหมคะ สมการรีดักชันคูณอะไรคะ
คูณสองค่ะ
คูณสองเพื่อให้อิเล็กตรอนเท่ากันคือหกหาคอรนอใช่ไหม อ้าว เขียนปฏิกิริยาออกซิเดชันใหม่ค่ะ หน้าตาเป็นยังไงคะ อ่ะสุธาสินี
หน้าตาก็จะได้เป็น
หก
ไอลบ
ไอ ลบได้
สามไอห้อยสอง
แกชื่อสุธาสินีหรือไงวะ
ช่วยเพื่อนครูหนูเป็นคนรักเพื่อน
ครูอ่ะชอบบูลลี่เพื่อน
เดี๋ยวฉันให้ไปอยู่โบสถ์คริสต์เลย
ครูอ่ะชอบ ครูอ่ะชอบโพสในเฟซแบบตลกตลกอ่ะครูรู้ไหมว่าครูตลกอ่ะ
ก็ฉันเป็นคนตลก
เออ
อ้าว ได้อะไร
หกไอลบ
สาม ไอ ห้อยอะไร
สามไอห้อยสอง
ห้อยสองได้ไหมเนี่ยสุธาสินี
ไอ้ว่านมึงก็บอกได้
ไม่ได้ยินเสียงเลยว่าน อ้าว บวกกับอะไร
หกอิเล็ก
หก อิเล็กตรอน แหม
ครูเพื่อนอยากรู้ว่า วันนั้นอะที่ครูโพสต์ว่ารถโดนชนอะตลกมากเลยครู รถอยู่ดีก็โดนชน
ก็ดูอยู่ดีๆจริง
แล้วครูก็โพสต์
โอ้โหตลกอ่ะ
แทนที่จะสงสาร
สงสารครู ก็ครูพูดกับเพื่อนอะที่เพื่อนรถชนครูบอกว่าตลกด้วยวันนั้น
แกอย่าพึ่งดิ เดี๋ยวอีทางบ้านมันงงว่าเราคุยอะไรกัน อ้าว ต่อจากสุธาสินีคือใคร
น่าเล่น
อ่านัทธารินี อยู่ไหม อ้าว สมการรีดักชันค่ะ หน้าตาเป็นยังไงคะ ตัวใหม่
ต่อไปครูแล้ว
มาแล้วค่ะครู
รู้เลยใครเรียนไม่เรียน วันนี้รู้หมด
สองเอ็นเอโ
สอง เอ็น เอ โอ สี่ลบ
เออ ได้อะไรต่อ
แปด
บวกแปด H บวก
เออ บวกอะไรต่อ
หกอิเล็กตรอน
หกอิเล็กตรอน
อ่า ได้อะไรต่อ
สอง เอ็น เอ โอ สองบวกสี่
อ่า
เอช ทู โอ ค่ะ
รอด ต่อจากนั้นธาทินีคือใคร
อโรจอ
อโรชา ไปฉี่ไม่ได้นะคะ ไปฉี่เรียกกลับเลย อ่ะ รวมรีดอกได้ยัง
ยังค่ะ มันตัดได้ครู
เอ้ยมึงชื่ออโรชาใช่ไหม กูช่วยเพื่อนรักเพื่อน
อ่ะ ได้เลยคะโรชา อ่ะ ตัดกันค่ะ หกอิเล็กตรอนกับหกอิเล็กตรอนตัดค่ะ มีตัวอื่นอะไรตัดได้อีกไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้แล้วรวมเลยค่ะ สารตั้งต้นมี
หกไอลบ
บวกกับ
สองเอ็นเอ เอ็น โอ สี่บวก ลบ
เออฉันทำไมฉันใส่บวกล่ะ
อ๋อ
อ่ะแล้วก็บวกกับอะไรคะ
แปด H บวก
จ้าได้ผลิตภัณฑ์เป็น
ได้เป็น สาม สาม I I สอง สองบวกสอง M N O สอง
และ
แล้วก็สี่ น้ำค่ะ
อ่ะ สมการที่เราดุลมันเหมือนสมการที่โจทย์ให้ไหมเนี่ย เหมือนไหม ในโจทย์มันมีอะไร โอ เอช ลบแต่ตอนนี้เราดุลแล้วได้อะไรอยู่ H บวกแสดงว่าดุลเสร็จยัง
ยัง
ยัง ทำอย่างไรต่อคะใครต่อจากอโรชาคะ
โอ้ครูหนูเลยทำให้หนูได้เนี่ยยากหนูทำไม่ได้
ศาสิการค่ะ
อ่ะทำยังไงคะ ถึงจะมี โอ เอช ลบออกมาได้ เติมอะไรคะ
เติม เติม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 
เออก็เติมโอ เอช ลบ
เติมอะไรคะ เวลาคนอื่นนะเก่งจัง
โอเฮลบค่ะ
เติมกี่ตัว
เติมสองเติมสี่ตัวค่ะ
ดูตรงไหนเวลาเติมกี่ตัว
ดูข้างหลังตอวแล้วค่ะ
ดูตัวที่สัมประสิทธิ์หน้า H บวกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
H บวกเธอมีกี่ตัว
แปดตัว
เพราะฉะนั้นเธอต้องเติมกี่ตัว
แปดตัว
อ่าเติมแปดตัวเติมฝั่งเดียวได้ไหม ไม่ได้มันเป็นสมการที่ดุลแล้วใช่ไหมเติมแปด โอ เอช ลบข้างหน้าต้องเติมแปด โอ เอช ลบข้างหลังด้วย
ข้างหลังด้วยค่ะ
ได้ยัง ต่อจากอโรชาคือใครเอ้ยขอโทษต่อต่อต่อจากศศิการคือใคร อยู่ให้จบก่อน ต่อจากศศิการคือใคร
พัชราพรค่ะ
อยู่ไหน
present ไปแล้วเนี้ยพัชราพร
เข้าไหม เอ้ยเดี๋ยวต้องเอาห้องเรียนสีขาวมาดูนะเนี่ย
ครูบอกครูไม่อยากครูเพื่อนมันไม่ยอม present น่ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ้าว
ไม่ต้องเชียร์
ต่อจากพัชราพรคือใครอ่ะเชิญค่ะสุพนุช อะไรรวมกันได้จ๊ะ
โอ เอช ลบ กับแปด
H บวกกับ โอ เอช ลบมันจะรวมกันเป็นอะไร
เป็นน้ำแปดตัว
กี่ตัว และมันตัดกันได้ไหม
ตัดได้ค่ะตัดได้สี่ตัว
ตัดตัวไหนได้คะ แหมเธอเก่งจริงๆเธอชื่อสุพนุชหรือไง
เพื่อนหนูครูเพื่อนหนู หนูไม่ได้ตอบเพื่อนบอกว่ามันปวดฉี่
อ่ะได้ค่ะปวดฉี่แล้วกินน้ำไหม
ครูว่ามันปวดฉี่อะ
ย้อนแยงอะเนี่ยตัดอะไรออก
ตัดน้ำหมด
สี่น้ำหมดไหม หมดฝั่งนี้จากแปดเหลือ
เหลือสี่
สี่ตกลงได้สมการรีดอกที่ดุลในเบสหรือยัง
ได้แล้ว
ต่อจากสุพนุชคือใคร อ่ะเชิญค่ะ พัฒนัน สารตั้งต้นมี หก บวก
รัตนา รัตนา
เอ็ม เอ็น โอ สี่ ลบบวก เฮ้ยแบตจะหมด ได้เลยคะ เธอเหลืออะไรแล้วเนี่ย สี่ เอช ทู โอ แล้วได้เป็น
สาม
สาม ไอ ห้อย สองบวกกับ
สอง สอง M N O สอง
หมดยัง
หมดแล้ว
ยัง
เอาแปด
บวกแปดอะไรด้วย โอ เอช ลบ คนสุดท้ายค่ะ กันดารัตน์ปะ อยู่ไหมคะ อ่าค่ะ ตรวจคำตอบค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ มี ไอ กี่ตัว
มีไอหกตัวค่ะ
มีกี่ตัวคะ
หกตัว
หกนะคะ ฝั่งนี้ล่ะคะ
หกค่ะ
ได้ยินเสียงมันไหมเนี่ย
ผู้ถามใครอ่ะ
ไออ้ำ
อ๋อ
เออ เอ็ม เอ็น มีกี่ตัว
สองสองค่ะ
ฝั่งนี้ก็
สอง
สอง โอ ค่ะ สี่คูณสองเป็นเท่าไหร่คะ ตัวแรก
เป็นสี่ลบแปด
แปด แล้วบวกอีกเท่าไหร่คะ บวกอีกสี่ค่ะ รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
สิบสองค่ะ
สิบสองค่ะ เช็ค O ฝั่งนี้ค่ะ
สอง
สองคูณสองเป็นเท่าไหร่คะ
สี่ค่ะ
และบวกอีกเท่าไหร่คะ
บวกแปดค่ะ
แปดใช่ไหมอ้าม รวมกันก็เป็นเท่าไหร่เหมือนกัน สิบสอง ต่อไป H ค่ะ H มีเท่าไหร่คะ
เอ็นมีแปดค่ะข้างหน้า
แปดค่ะ ฝั่งนี้ก็มีแปดแสดงว่าตอนนี้อะตอมซ้ายขวาเป็นไงกันเท่ากัน
แปด เท่า
ประจุค่ะ ตัวแรกค่ะ
ตัวแรกได้หกได้
ลบหกใช่ไหมอ้าม ตัวที่สองลบอีกเท่าไหร่คะ ลบสองใช่ไหม ตัวที่สามเป็นศูนย์นั้นรวมกันได้เท่าไหร่คะ ลบแปดใช่ไหม ดูฝั่งผลิตภัณฑ์ค่ะ I ห้อยสองเป็นศูนย์ เอ็ม เอ็น โอ สองเป็นศูนย์ โอ เอช ให้เท่าไหร่
แปด
เท่ายัง แสดงว่าดุลยัง ดุลแล้ว อ่ะ โอเคนะคะ ไปเข้าห้องน้ำได้ อ่ะ ดังนั้นนะคะ เหลือข้อ สองจุดสาม เห็นไหม ให้นักเรียนทำตอนนี้เลยนะคะ ต่างคนต่างทำ และก็ สองจุดสี่ นะคะ สองจุดห้า นะคะ แล้วเห็นในหน้า สามสิบหก ไหมคะ ในหน้า สามสิบหก นะคะ จากสิ่งที่ครูปาสอนให้เด็กๆสรุปเป็นหลักการของตัวเอง ว่าเราเข้าใจเรื่องการดุลสมการรีดอกนะคะ ทั้งการใช้เลขออกซิเดชันและครึ่งปฏิกิริยา มีวิธีหรือขั้นตอนการอย่างคิดอย่างไร ให้สรุปมาเป็นแผนภาพ แผนภาพหรือแผนผังให้ด้วย โอเคนะคะ อ่ะ วันนี้ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คชื่ออีกนิดนึง เพราะมันมีคนเข้าแต่ไม่ตอบขี้โกง
ฉันนวัดลาป่วยค่ะ สบายหมอนไม่เห็นหวานเลย
อ่ะ